สวัสดีครับนักเรียน ในคาบแรกคุณครูได้ให้ ใบความรู้ สำหรับพวกเรานะครับ ได้ไปลอง ไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็ประเมินความเข้าใจพวกเรา ว่าเราเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนว่าถ้าเรียนจบม.3 ไปแล้วเนี่ย เราจะไปเรียนต่ออะไร นะครับ จุดที่เรายืนอยู่ณปัจจุบันก็คือจุดนี้ใช่ไหมลูกสีเหลืองตรงนี้ พอเราอยู่ตรงจุดนี้เนี่ย อีกประมาณ4 เดือนข้างหน้า นะครับ4 เดือน5 เดือนข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นจุด ไม่ใช่5 เดือนสิ3 เดือนสิอันนี้เดือนอะไรเดือนพฤศจิกาธันวามกรา กุมภา4 เดือน นะครับ เราจะต้องเป็นห่วงเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจละ ว่าเราจะต้องตัดสินใจ ที่จะ เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะครับว่า เราจะไปเรียนต่ออะไร ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็มีอีกทางหนึ่งนะครับ เมื่อจบม.3 แล้วเนี่ย ไปไหนต่อ ประกอบอาชีพ นะครับแต่นั่นแหละถ้าเราประกอบอาชีพเราก็ อาจจะได้อาชีพที่ ต้องใช้ แรงกายเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ความรู้ในส่วนของสมองเราเนี่ยความรู้เรานี่จะ ไม่เยอะจะไม่มากเมื่อความรู้ไม่มากเราก็ต้องใช้กำลังกายในการทำงาน ค่าตอบแทนน้อย นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องอาชีพมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ด้วยประสบการณ์ความรู้ เพราะฉะนั้นเหมาะ อย่างยิ่งเลยถ้าจบม.3 เนี่ยคุณครูแนะนำเลยนะครับแนะนำเลยว่า ควรศึกษาต่อ ไม่ควรที่จะไป ประกอบอาชีพ เนาะ ควรจะศึกษาต่อ ทีนี้เมื่อเราโฟกัส ไปในเรื่องของการศึกษาต่อ จะศึกษาต่อ อะไรล่ะ มันก็จะมีสองทาง ให้เราเลือกเห็นไหมลูก คืออะไร ศึกษาต่อสายสามัญ ศึกษาต่อสายอาชีพ หลายๆคนยังงงๆนะ แม้แต่ ตัวครูเองก็ตามเถอะ สมัยที่อยู่ม.3 ก็ยังงงๆอยู่ว่าไอ้สามัญคืออะไรอาชีพอะไร ก็ไม่ได้คิดว่าจะเจาะ เพื่อศึกษาเพื่อความเข้าใจมันคืออะไรคุณครูเชื่อว่าหลายคน ก็ไม่เข้าใจ นะครับ คุณครูจะอธิบายก่อนน้องนะเอาสายอาชีพก่อนแล้วกันนะตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าสายอาชีพคืออะไร เดี๋ยวเมื่อพูดตรงนี้เสร็จคุณครูจะอธิบายไปส่วนของ สายสามัญคืออะไร นะลูกนะ ศึกษาต่อสายอาชีพเนี่ย คือยังไงหรอก ในสมัยก่อนเนี่ย อันนี้ศึกษาต่อนะต้องทำความเข้าใจนะศึกษาต่อ จบม.3 แล้วศึกษาต่อเกี่ยวกับอาชีพ ไม่ใช่ จบม.3 ต่อประกอบอาชีพนะศึกษาต่อแล้วก็ไป ศึกษาต่อไปศึกษาอาชีพ เหมือนกับศรีสุวรรณกับพระอภัยมณีนะ พ่อแม่สั่งไป พ่อเนี่ยเสด็จพ่อบอกให้ ไปออกไปแล้วก็ไปศึกษาต่อ ปรากฏว่า ศรีสุวรรณเนี่ย เลือกที่จะศึกษาเกี่ยวกับกระบี่กระบอง ส่วน พระอภัยมณีเนี่ย เลือกที่จะไป เรียนเป่าปี่ นะครับ เห็นไหมนั้นเสร็จแล้วพระอภัยมณีก็จะนำอันเนี้ยมาเป็นอาชีพเป็นความรู้เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิต ศรีสุวรรณก็เช่นกันนะครับก็ไปเรียนพวกนี้นะครับ อะไรครับอาชีพ บางคนเนี่ยตัดผมเนี้ย จบม.3 ไปเรียนตัดผม คือจบม.3 แบบจู่ๆจะไปตัดผมได้ไหมไม่ได้ ก็ต้องไปเรียน นะครับในสมัยก่อนมันไม่มีสถาบันอะไรรับรองก็ไปเรียนฝึกประสบการณ์นะครับจาก ร้านตัดผมมั่งไปดูมั่งให้เขาสอนมั่งนะครับ ให้เขาสอนบ้างบางคนไปเรียนช่าง ก็ไปเป็นลูกน้องเขาก่อน ค่อยๆศึกษาเข้าไปเป็นลูกน้องเขาทำอะไรก็ต้องทำหมดนะครับ เพื่อที่จะเอาความรู้จากเขา อันนี้เราเรียกว่าไป ศึกษา บางคน ได้เรียนบ้างสมัยก่อนนะโอ้กว่าอาจารย์จะรับเนี่ยอย่างเมื่อก่อนดนตรีไทยเนี่ย คนจะไป เรียนเรื่องการตีระนาดเนี่ยโอ้โหต้องไปตักน้ำให้ครูต้องไปบีบนวดให้ครูเป็นคนรับใช้ให้ครู กว่าที่ครูจะ ถ่ายทอดวิชาให้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการศึกษาต่ออาชีพแต่สมัยนี้ เดี๋ยวนี้เขาเปิดแล้วการศึกษาเปิดกว้างนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็ มีอาชีพ อะไรล่ะ ที่ ความรู้แค่ม.3 อุ้ย ว่าความรู้แค่ม.3 ก็สามารถ เรียนได้ ไปเรียนอาชีพนั้นได้ มันก็ได้แก่อาชีพอะไร เช่นช่าง คหกรรมบัญชี พวกนี้ ไปเรียนได้คือจบแค่ม.3 ก็ไปเรียนได้นะครับไปเรียนอาชีพนะอาชีพนั้น อาชีพอะไรครับ อาชีพหลักสูตรเฉพาะทางเนี่ยช่างฝีมือทหารจ่าอากาศ ช่างกรมอู่ทหารเรือวิศวะ รถไฟ3ปีเนี่ยรถไฟฟ้า เห็นไหมหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล หลักสูตรนาฏศิลป์หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นเนี่ยพวกเนี้ย จบแค่ม.3 สามารถไปเรียนได้ บางคนอยากไปเรียนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นไปเรียนได้ไหมถ้าไม่มีความรู้ขั้นพื้นฐานม.3 แค่ป.6 เขาก็ไม่รับต้องอย่างน้อยต้องม.3 เห็นความสำคัญของการศึกษาอย่างลูก นะมันการศึกษาถือว่ามีความสำคัญในแต่ละช่วงแต่ละระดับมีความสำคัญหมด นะครับ นะจึงไปเรียนต่อสายอาชีพนั้นเห็นไหมไปเรียนอาชีพนั้นๆได้ อันนี้เราเรียกว่าสายอาชีพนะเดี๋ยวในส่วนต่อไปคุณครูค่อยอธิบายต่อไป เอาแค่ คร่าวๆก่อนนะลูกนะ ต่อไปลูกอันที่สองก็คือไปดูข้างบนสายสามัญ การศึกษาต่อสายสามัญ ทีนี้เนี่ย หมายถึงอะไรลูกการศึกษาต่อสายสามัญ ก็คือมันมาจากที่อาชีพบางอาชีพเนี่ย ความรู้แค่ม.3 ไปเรียนต่อไม่ได้ ไม่มีคุณสมบัติในการที่จะไปเรียนอาชีพ นั้นๆได้ ไปเรียนอาชีพนะครับไม่ใช่ประกอบอาชีพนะไปเรียนอาชีพนั้นๆได้ ได้แก่อาชีพอะไร เช่นอาชีพครู อาชีพ หมอ อาชีพพยาบาล อาชีพ ทนายความอัยการผู้พิพากษา อาชีพอะไรอ่ะ หลายๆอาชีพเลยนะครับที่ ความรู้แค่ม.3 ไม่สามารถ ไปเรียนอาชีพเรียนวิชาชีพนั้นได้ จึง จำเป็น ต้องไปเรียนความรู้เพิ่มเติม เนื่องจากอาชีพบางอาชีพเนี่ยอย่างเช่นอาชีพหมอเนี่ย ความรู้พื้นฐานแค่ม.3 ไม่สามารถไปเรียนได้ จึงต้องเรียน ความรู้พื้นฐานเพิ่มเติม ความรู้พื้นฐานก็คือความรู้สามัญนั่นเอง สามัญมาจากแปลว่าพื้นฐาน เช่นยาสามัญประจำบ้าน <laughs> ใช่ไหมยาสามัญประจำบ้านคือยาพื้นฐานเนี่ยทิงเจอพลาสเตอร์ยาพวกอะไรเนี่ยถือว่าเป็นยาสามัญ ประจำบ้าน ถ้าถูกแทงมาเนี่ย ไม่ใช่สามัญแล้วเอาไม่อยู่แล้วก็ต้องไปหาหมออย่างเงี้ยต้น เช่นกันในความรู้พื้นฐานนะครับหรือความรู้สามัญ นะก็จะต้องไปเรียนต่อซึ่งก็จะแบ่งเป็น2ระบบด้วยกันก็คือ1ระบบ ในโรงเรียน ก็จะเรียน3ปีคือม.4 ม.5 แล้วก็ม.6 หรือที่เรียกว่าระดับม.ปลาย นะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งเขาเรียกว่านอกระบบ นะ ระบบนี้คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ นะบางคนเนี่ย ทำงาน ต้องทำงานด้วยก็ต้องเรียนในระบบนี้นะครับซึ่งใช้เวลาเรียน2ปีแต่ถ้าเป็นในระบบในโรงเรียนต้อง3ปีนะครับ3ปี เรามาดู สายสามัญก่อนมันจะแบ่งเป็นกลุ่มวิชาว่าเป็นกลุ่มอะไรบ้างลูก ก็จะมีกลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับในกลุ่มนี้ แล้วก็กลุ่มวิชา ศิลป์คำนวณกลุ่มวิชาศิลป์ภาษา กลุ่มวิชาศิลป์สังคม ทำไมต้องแบ่งเป็นกลุ่มวิชาด้วย ทำไมต้องแบ่งเป็นกลุ่มสาขาวิชาด้วย ก็เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่า เราเตรียมความรู้เนี่ยเพื่อไปเรียนวิชาชีพ นั้นๆ และวิชาชีพนั้นๆเนี่ย เขาต้องการความรู้ที่แตกต่างกันไปไม่เหมือนกัน เช่นความรู้ที่จะไปเรียนหมอเนี่ย ก็ต้องเน้นอะไร ก็ต้องเน้นวิทย์คณิตศาสตร์ ใช่ไหม คนที่จะไปเรียนวิชาชีพเกี่ยวกับเรื่องของบัญชี นะเรื่องของเศรษฐศาสตร์ ก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการคำนวณการคิดคำนวณตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องตรรกะเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรพวกนี้ นะครับ ก็ต้องไปเรียนวิชากลุ่มศิลป์คำนวณ นะบางคนอยากจะไปเป็นวิชาชีพเกี่ยวกับเป็นไกด์มัคคุเทศก์ นะครับ อะไรพวกนี้ หรือไปเป็นล่าม นะเป็น อะไรอะเกี่ยวกับทูต อะไรเหล่านี้ ก็ต้องใช้เรื่องของภาษาบางคนอยากเป็นแอร์โฮสเตสเนี้ย นะครับไปเรียนวิทย์คณิตซึ่งไม่เกี่ยวกันเลย ก็ต้องไปเรียนเกี่ยวกับกลุ่มวิชาศิลป์ภาษา ใช่ไหมจึงจะเหมาะใช่ไหมครับ นะ เป็นต้น คนอยากจะเป็นอาชีพทนายความอาชีพ นักกฎหมายแล้วเนี้ย ก็ต้องไปเรียนกลุ่มศิลป์สังคม แต่มันก็มีอีกกลุ่มบางกลุ่มกลุ่มศิลป์ทั่วไปก็มีนะ บางคนอยากจะไปในเรื่องของเอกดนตรีไปเป็นเกี่ยวกับ อะไรเหล่านี้เกี่ยวกับ วิชาอื่นๆซึ่งมันมีหลายวิชาที่ไม่ต้องเอาความรู้วิทย์ ตัวเลขอะไรมากมายเช่นวิชาเอกดนตรีอย่างเงี้ยอย่างครูเนี่ยจบเอกดนตรีมานะครับก็จะไปเรียนพวกศิลป์ทั่วไปเพื่อจะได้ไม่ต้องไปหนักกับวิชา หลักๆมากนักก็จะได้มีเวลาในการพัฒนาตัวเอง เพื่อจะไปเรียน ในเรื่องของที่ตัวเองถนัด บางคนไปดนตรีบางคนไปศิลปะอะไรเหล่านี้บางคนไปกีฬาอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยโรงเรียนเราก็มีเปิดพวกอะไร กีฬาสานฝันเห็นไหมก็จะมี ห้องเรียนสานฝัน ด้านดนตรีด้านกีฬา นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเรียนในนี้ เมื่อเรามีความรู้ม.6 แล้ว ม.ปลายแล้วนะสามัญม.ปลายแล้ว เป็นความรู้พื้นฐานทีนี้เมื่อจบม.6 แล้วเราก็มีอีก2เส้นทางคือจะไปไหน ไปประกอบอาชีพ หรือจะไปศึกษาต่อก็ได้ นะครับประกอบอาชีพม.6 ไปทำอะไรอ่ะ มันก็เช่นอาชีพยาม อาชีพอะไรอีก น้อยนะไม่เยอะไม่เยอะ ซึ่งอาชีพจบแค่ม.6 แล้วไปประกอบอาชีพเนี่ยมันก็ อย่างตำรวจโอเคตำรวจได้นะไปแต่เราต้องไปสอบนะต้องไปเรียนนะอย่างตำรวจเนี่ยจบม.6 แล้ววุฒิม.6 นะ แต่ต้องเราไปต้องไปเรียนวิชาชีพนะครับต้องเรียน2ปีนะตำรวจนะครับ <laughs> ต้องไปเรียนนะเรียน2ปีจึงจะสามารถ มาแต่ว่าเรียนแล้วได้ทำงานเลย นะครับพวกทหารตำรวจเนี่ย เรียนแล้วได้ทำงานเลย นะครับมีหลายอาชีพที่เรียนแล้วได้ทำงานเช่น อะไร วิทยาการชลประทานป่าไม้พวกอะไรพวกนี้ นะครับ เรียนปั๊บได้ทำงานเลยจบมาได้ทำงานเลยแต่ก็มีหมอนี่ก็ได้ทำงานเลยนะ พยาบาลได้ทำงานเลยเนี่ยแต่ก็มีอะไรอาชีพเรียนมาจะต้องหางานอีก นะครับจะต้อง มีการสอบอีกสอบเพื่อจะไปทำงานนั้นๆอีก นะครับ จบม.6 นะครับก็ประกอบอาชีพได้หรือศึกษาต่อทีนี้ศึกษาต่อในระดับอะไรพอหลังจากนี้เนี่ยมันเป็นระดับ อุดมศึกษาแล้ว ที่เรียกว่าในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งบางมหาวิทยาลัยก็ มี เรียน2ปี4ปี ถ้า2ปีก็เป็น อนุปริญญาหรือปวส. ถ้าเป็น4ปีก็จะปริญญาตรี นะครับ ก็จะไปเรียนในด้านนั้นๆไป แล้วจบปริญญาตรี4ปีก็จะไปศึกษาต่อ หรือประกอบอาชีพก็ได้นะครับถ้าศึกษาต่อก็จะเป็นระดับ ปริญญาโทปริญญาเอกเป็นต้นนะครับนี่ก็คือเส้นทาง คร่าวๆที่จะให้พวกเราได้รับรู้รับทราบนะครับว่า จบม.3 เนี่ยเป็นเส้นทางที่เราจะไปเรียนต่ออะไรบ้างแต่ทีนี้ ประเด็นสำคัญก็คือ บางคนมีความเข้าใจว่าจบม.3 ไปเรียนต่อก็เรียนไม่ได้เรียนอะไรก็เรียนเถอะ อันนี้ถ้าคิดแบบนี้เนี่ย ถือว่าคิดผิด นะครับคิดผิด เราจะเรียนอะไร จะทำงานอะไรเนี่ย ก็ต้องมารู้จักตัวเองก่อนว่าตัวเราเนี่ย ถนัดอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยคือประเด็นท้าทายของครูที่ จะต้องทำให้เราได้ รู้จักตัวเอง เป็นภาระงานแนะแนวเลยล่ะนะครับ ที่จะทำให้นักเรียนเนี่ย ได้รู้จักตัวเอง มันเป็นการยากมากที่ หลายๆคนเนี่ยจะรู้จักตัวเอง นะครับ ก็ ในช่วง 2-3 เดือนนี้แหละที่พวกเราจะต้อง ตระหนักเลยว่า ทำอย่างไรที่เราจะต้องค้นหาตัวเองให้เจอ ว่าเราควรจะไปเรียนต่ออะไร นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะต้องสำรวจ 1. ความถนัด 2. ความสามารถ 3. บุคลิกภาพ 4. ความฝัน ความต้องการ ทั้ง 4 อย่างเนี่ย เราจะต้องมามองตัวเองแล้วก็ต้องมองให้ขาดซึ่งในคาบต่อไปเนี่ยคุณครูจะพูดในเรื่องของ การค้นหาตัวเอง นะครับ แต่ก่อนที่จะไปนั้นอาจจะเป็นเรื่องของแผนที่ความคิด แผนที่ชีวิตนะครับต้องวาดแผนที่ชีวิตเราให้ได้แล้วก็เดินไปตามเส้นทาง เนาะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะครับคุณครูก็มี เรื่องที่จะ พูดคุยกับพวกเราเพียงเท่านี้ในช่วงเวลา16นาที นะครับก็ให้เราลองดูนะ ลองดู ก็ลองประเมินดูไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอเราก็คงจะประเมินได้แค่ ก็ยังไม่ชัดนะตัวนี้ว่าเราจะไปอาชีพหรือสามัญ นะครับเราจะประเมินชัดเจนได้ก็คือการได้สำรวจตัวเองก่อนนะครับค้นพบตัวเองให้เจอก่อนบางคนโชคดีนะครับค้นพบตัวเองตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยโอ้โหรู้จักแล้วรู้แล้วรู้คำตอบแล้วจะไปไหนชัดเจนละเนี่ยถือว่าโชคดีมากแต่บางคนยังงงๆ กับไอ้เรื่องนี้อยู่ นะครับก็โอเคใครยังไม่ทำงานนะครับช่วยทำด้วยนะ โอเคนะสวัสดีครับ